สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนนะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังวิเคราะห์นะครับ อาร์ ห้า อาร์ หก อยู่นะครับ สินค้าตัวนี้ ก็ถือว่ามานานสักพักหนึ่งแล้วมันจะบอกว่านานมากไหมมันก็ยังไม่นานนะถือว่านานไหม
ไม่นานถือว่ายังไม่นานมากครับ
ไม่นานนะ เรามาเริ่มด้วยการมาดูของ body ของตัว อาร์ หก ก่อนแล้วกันนะครับ ปุ่มดูจากการฟังก์ชันในการจัดวางนะครับ ดูได้เลยนะครับ ว่ามันจะมีจอยสติ๊กอ่ะรุ่นนี้จะมีจอยสติ๊กให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ อาร์ หก ก็มี อาร์ ห้า ก็มีตัวนี้นะครับ อ่าจอยสติ๊กนะครับ วงล้อในการหมุนนะครับ แล้วที่สำคัญคือจอหันได้เหมือนกันนะครับ พับได้ จอตัวนี้พับได้ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ ตัวนี้นะครับ
ใช่
ใช้จอของ อาร์ ห้า เนี่ย สามจุดสอง นะครับ ส่วน อาร์ หก คือ สาม นิ้วนะครับ สเปคของพิกเซลแล้วกัน เพราะหลายคนก็ต้องอยากจะรู้อยู่แล้วว่าพิกเซลเนี่ยเท่าไหร่
ได้ครับ อาร์ หก นะครับผมตัวนี้
อ่า
ยี่สิบจุดหนึ่ง ล้าน
ครับผม
พิกเซล
แล้วส่วนถ้าเป็นของ อาร์ ห้า นะครับสี่สิบห้า
ครับ
ล้าน
ครับผม
อ่า แล้วก็วิดีโอนี่เจ๋งมากครับ แปด เค จอ อาร์ ห้า นะครับ อยู่ที่ สอง ล้าน ของ อาร์ หก นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ล้านกว่า ประมาณ หนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านหก สำหรับความละเอียดของจอนะครับ ช่องวิวเลอร์ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ สาม ล้านกว่านะครับ
ใช่ครับ
ส่วนถ้าเป็นตัวของ อาร์ ห้า จะอยู่ที่ ห้า ล้านกว่านะ ถ้าเป็น อาร์ ห้า นะให้มา สอง สล็อตนะครับ จะมีของ เอส ดี card นะครับ แล้วก็จะอีกช่องหนึ่งคือ ซี เอฟ Express นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวของ อาร์ หก
หกครับผม
นี่อาร์ หก ก็ให้ สอง สล็อตมาเหมือนกันนะครับ อาร์ หก ให้มา สอง สล็อต ก็จะได้ เอส ดี card ทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวช่องบันทึกช่องในการเอาหลายคนจะไปไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ครับทีนี้ก็วิดีโอก็ค่อนข้างจะ ใช้กันเยอะ
อ่า
ครับ
อาร์ หก มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ชาร์จเป็น Type อะไรเนี่ย Type C
ใช้ใช้สี่ใช่
ครับ Type C นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่สำคัญคือมีช่องเสียบไมค์มีช่องเสียบหูฟังด้วยนะครับ
ใช่ครับ
มีสายลั่นด้วยตรงนี้นะครับ อาร์ ห้า ก็ เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาที่จะรองรับคือช่องมีรองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ Type Type C เหมือนกันนะครับ
ใช้สี่เหมือนกันครับผม
อ่า ชาร์จ แล้วก็จะมีช่องเสียบไมค์ช่องหูฟัง
เก็บไมค์
แล้วก็มีสาย sync ด้วยนะครับ รองรับสาย sync แฟลชนะครับ อ่า สายลั่นอยู่ข้างหน้านะครับ อ่า สายลั่นพวกรีโมทอยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะ อ่า เนี่ยจะ move on มาอยู่ฝั่งนี้แทนนะครับ อาร์ ห้า จะมีจอบนด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ จอบนอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็อำนวยความสะดวกในการ ถ่าย
ปรับตั้งค่า
ใช่ครับตั้งค่าแล้วก็เวลาอยู่ outdoor นี่บางทีเรามองจออาจจะลำบากนิดนึง
ครับ
อ่าช่องบนก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นส่วนตัว อาร์ หก นะครับตัวนี้ก็ระหว่างตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด av ที วี นะครับแล้วก็ M แล้วก็ P นะครับสำหรับคนที่เคยใช้ ดี เอส แอล อาร์ มาก่อนก็อาจจะ
ใช่ก็จะเหมือนกัน
เหมือนกันอาจจะไม่ไม่ต้องไปปรับตัวมากเนาะอืมจุดโฟกัสทั้งสองรุ่นนี้จะมีความเหมือนกันแน่นอนก็คือจุดโฟกัสด้วยอัตโนมัติจุดโฟกัสอัตโนมัติเนี่ยจะเท่ากันครับอยู่ที่
มากใช่
หนึ่งพันห้าสิบสาม จุดแต่ปรับเป็น manual อ่า manual จะมีความต่างแล้วนะครับ manual ระหว่าง อาร์ ห้า อาร์ หก ต่างแน่นอนส่วน อาร์ ห้า เนี่ยจุดโฟกัสจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ จุดนะครับส่วนถ้าเป็น อาร์ หก นะครับจะอยู่ที่ หกพันเจ็ดสิบสอง จุดนี่กรณีถ้าเราปรับเป็น manual นะครับสังเกตได้ว่าจุดโฟกัสของ อาร์ หก จะสูงกว่าเอาละครับเรามาพูดถึงระบบกันสั่นบ้างนะครับระบบกันสั่นตัวนี้นะครับ อาร์ ห้า อาร์ หก ก็ ทำมาเหมือนกันและใส่มาด้วยกันเลยคือระบบกันสั่นห้าแกนนะครับแล้วเป็นไงบ้างครับแล้วก็กันสั่นห้าแกนตัวนี้
ก็จะมีอยู่ในตัว body เองเลยด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ในระบบที่เป็นแบบ optical zoom
อ่าฮะ
ได้สูงถึงแปด stop ถ้าเกิดว่าเราใช้กับเลนส์ของ
ครับผม
Canon เอง
ใช่ครับต้องบอกนิดนึงว่าสูงสุดถึงแปด stop ได้เนี่ยต้องใช้กับเลนส์ Canon เท่านั้นนะครับถึงจะเป็นตัวขับเคลื่อนและช่วยให้มันทำงานได้เต็มที่นะครับแต่ถ้าไปใช้เลนส์นอกค่ายหรือเลนส์ของค่ายเองที่ไม่มีระบบกันสั่นเนี่ยก็ไม่ถึงนะครับต้องบอกก่อนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ต้องควบคู่กับเลนส์ที่มันมีกันสั่นด้วยกันด้วยนะครับ body ตัวนี้นะครับก็บอกว่าเป็น body ถ้าเป็น อาร์ ห้า ก็จะเป็นแมกนีเซียมอลลอยก็ส่วน อาร์ หก ก็เป็น ระบบของแมกนีเซียมอลลอยเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วทั้งคู่จะมีระบบกันซีลเรื่องของละอองน้ำนะครับ
ใช่ครับ ใช่
นะครับตัวนี้ก็ป้องกันละอองน้ำได้นิดหน่อยนะครับพวกความชื้นบ้างนะครับแต่ถ้าตกน้ำก็ซ่อมอย่างเดียวครับ
<laughs>
เอาละครับเรามาถึงโหมดอีกโหมดหนึ่งที่ทุกคนก็ให้ความสนใจเหมือนอ่าเป็น Eye Focus เกี่ยวกับ Animal นะครับ Animal ก็คือเกี่ยวกับดวงตาของสัตว์นะฮะเราเลือกเป็นบุคคลมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็จะจับดวงตาคนเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเลือกเป็น Animal เนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าสมมติเราลืมเปลี่ยนไปจับคนก็ติดนะครับก็จับโฟกัสตาได้เหมือนกันนะครับแต่กรณีถ้าคนอุ้มสัตว์เลี้ยงอยู่เนี่ยเอาเป็นว่าเราเปิดเป็น Animal นะครับยังไงก็จับคนเป็นหลักนะเอาละครับเรามาพูดถึงของเรื่องของวิดีโอกันบ้างนะครับก่อนหน้านี้เราพูดถึงภาพนิ่งไปแล้วนะครับตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของวิดีโอหน่อยหนึ่งคือ อาร์ ห้า นี่เขาให้มาถึง แปด เค นะครับ แปด เค สิบสอง บิตนะครับส่วน อาร์ หก เนี่ยให้มา สี่ เค สิบ บิต สามสีของทางของจอเนี่ยจะมีอยู่สีอ่าจะมีสีเขียว
ครับ
อ่าแล้วก็ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน ที่เขาเรียกกันว่า อาร์ จี บี อาร์ จี บี R คือ red G คือ green B คือ blue นะครับ blue ที่เขาเรียกกันสีน้ำเงินกับสีฟ้านั่นแหละนะครับสามสีนี้เป็นสีหลักของทางเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับการประมวลผลของภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นจอทีวีจอคอมหรือจอกล้องเนี่ยสามสีนี้ขาดไม่ได้ถ้าจะใช้เราคำนวณง่ายๆคือแปดบิตเนี่ยสองคูณแปดครั้งสองห้าหกจะได้สิทธิประมาณสิบหกล้าน color สิบบิตแล้วก็เหมือนกันคือเอาสองคูณสิบครั้งก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพั พันยี่สิบสี่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คือคูณสามครั้งเหมือนกัน จะได้สุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ล้าน หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ล้าน อ่ะ หลายคนบอกเฮ้ยเขาขึ้นมาเยอะนะ
ครับ
อ่ะ แต่พอมาเจอ สิบสอง บิต โอ้ ขึ้นมานิดเดียวเองแค่สองขีดเองเห็นไหมแต่หารู้ไหมว่าไอ้สองขีดนี้เราพูดถึงก็คือ สองคูณสิบสอง ครั้งจะได้อยู่ที่ สี่พันเก้าสิบหก สี่พันเก้าสิบหก คูณสาม รวมเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน ล้าน ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือหลายคนที่ต้องรู้แน่ๆคือการถ่ายวิดีโอเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าทุกคนจะถามเยอะ
ครับ
ถ่ายได้กี่นาทีอ่ะ แปด เค นะครับ ต้องย้ำว่า แปด เค ได้ประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ถ้า
ครับ
สี่ เค เนี่ย อ่า สี่ เค จะเป็น แต่ สี่ เค เป็น Full เอช ดี นะ
ครับผม
จะได้ สามสิบ นาที แต่มันจะมีปลีกย่อยอย่างคือ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec นะครับ อันนี้จะถ่ายแบบต่อเนื่องนะครับ จะได้แค่ เจ็ด นาทีครึ่ง อันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบแปด กรัม
ครับ
อันนี้ อันนี้อยู่ หกร้อยห้าสิบ กรัม นะครับ ส่วนถ้าเอาไปประกบกับเลนส์ตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงเลนส์ตัวนี้เห็นเอาเลนส์ตัวนี้มาวางนี่ไม่ใช่อะไร เป็นเลนส์ที่คนให้ความสนใจเยอะนะครับ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นถ่ายพวกสตูถ่ายแฟชั่น ถ่าย outdoor มันกว้างอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปถ่ายพวกงานพิธีต่างๆ อันนี้คนก็ให้ความสนใจเยอะนะครับ น้ำหนักของเลนส์ตัวนี้ครับอยู่ที่ เก้าร้อย กรัม เก้าร้อย กรัมรวมสอง body กับตัวเลนส์เข้าไปนี่คือถือว่าไม่ถึง สอง โลแน่ๆ อ่ะ ยังไม่ถึง สอง โล สบายใจได้นะครับจำนวนชิ้นเลนส์ของตัวนี้นะครับ จากตัวใหม่ที่ผมไปศึกษามาก็คือหาข้อมูลมาได้เข้าใส่เข้าไป ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ อ่า ไม่ได้แกะดูนะครับ อันนี้ไม่ได้เปิดไม่ได้แกะเลยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ หาข้อมูลมาเฉยๆนี่แหละ เอาเป็นว่า ถ้าใครสนใจ body ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ห้า หรือ อาร์ หก แล้วแต่หรือก็จะเป็นเลนส์นะครับ เข้ามาดูของจริงได้นะครับ ที่ทุกสาขาของทางร้านของเรานะครับ จะไม่ว่าจะเป็นที่ในสาขากรุงเทพหรือสาขาต่างจังหวัดนะครับ ถ้ายังไงแล้วแต่ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนถ้าสเปคที่เราพูดถึงตอนนี้ก็คืออาจจะบอกยังบอกว่าพูดยังไม่หมดหรอกครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้มากกว่านั้นก็ลองทักทายเข้ามาได้เราเรามาสอบถามข้อมูลได้ ส่วนของเราก็จะมีอะไรมาใหม่ๆ หรือจะมีอะไรที่เราต้องการจะมารีวิวบ้างเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูติดตามครั้งต่อไป แต่ตอนนี้เราสองคนก็อาจจะต้องเตรียมตัวไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ใน
คลิปหน้า
คลิปคลิปหน้านะโอเค ส่วนตอนนี้ไปแล้วนะครับ
บ๊ายบาย